มือใหม่ส่วนใหญ่นะครับคิดแบบกำไรต้องมาก่อน ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยขาดทุน แล้วแนวคิดที่ถูกต้องเป็นยังไงไปดูกันครับผม คิดแบบกำไรต้องมาก่อน นี่คือข้อผิดพลาดของมือใหม่ มือใหม่เนี่ยเวลาเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยจะชอบคิดเสมอว่าซื้อหุ้นตัวนี้แล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่ มันจะได้วันละเท่าไหร่ มันจะพอกินรายเดือนรายวันรายปีไหมนะครับ แต่ไม่เคยมองเลยว่ามันจะขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ความจริงคือหุ้นเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมหรือว่าจัดการตัวเองได้ คุณต่างหากที่เป็นคนจัดการก็คือแบบเราต้องเป็นคนจัดการตัวเองทั้งหมดล้วนๆนะครับ แนวคิดที่ถูกต้องคือความเสี่ยงต้องมาก่อน แม้แต่นักลงทุนไม่ว่าจะเป็น วี ไอ หรือว่าเทรดเดอร์ระดับโลกเนี่ยความเสี่ยงต้องมาก่อนเสมอนะครับ การลงทุนทุกครั้งเนี่ยผมจะมองไปที่ downside risk ก่อนเสมอ หรือว่าการขาดทุนก่อนเสมอเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ายิ่งขาดทุนเยอะเท่าไหร่นะครับ มันจะยิ่งเอาคืนยากเท่านั้น ยิ่งถ้าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อันนี้คือยากมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะซื้อหุ้นเนี่ยผมจะตอบได้ทันทีเลยว่าการเทรดของผมครั้งนี้ถ้าแพ้เสียเท่าไหร่ ผมตอบได้ทันทีก่อนที่จะกดซื้อเลยนะครับ ซื้อตรงไหนแล้วก็ขายตรงไหนนี่คือตอบได้หมดเลยนะครับทำไมมือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบตัดขาดทุน เพราะอาจจะเคยตัดขาดทุนไปแล้ว เคสนี้ผมก็เคยเป็นนะครับ ก็คือตัวที่เขาตัดขาดทุนเนี่ยมันกลับไปวิ่งในทิศทางเดิม และมีประโยคนี้ขึ้นมาในหัวครับผม รู้งี้รอหน่อย ใจเย็นหน่อยก็ดี รอบหน้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว คือเขาคัดหุ้นแล้วมันวิ่งต่อแบบเนี้ย ทุกคนเคยมีประสบการณ์นี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีวินัยหน่อยเนี่ย เขาต้องแบบตัดขาดทุนออกไปแล้วซื้อคืนนะครับ นี่คือความจริงที่ถูกต้องนะครับ พอคิดแบบกำไรต้องมาก่อนเนี่ย มันจึงไม่ได้คิดถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันขาดทุนหนัก เพราะว่ารอหน่อยก็ดีนี่แหละ นี่คือประโยคที่ทำให้เสียหายเลยนะครับ รอหน่อยก็ดี รู้งี้รอหน่อย แล้วก็แบบรอให้มันกลับตัวก็ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยรอไปแล้วมันไม่กลับตัวนะครับ การที่จะทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนการที่ทุกคนเนี่ยขับรถโดยที่ไม่มีเบรกนะครับ ซึ่งมันอันตรายมากๆ และเป็นเหตุผลที่ทำให้มือใหม่เนี่ยขาดทุนหนักนั่นเองครับผม อย่าใช้อารมณ์ในการตัดขาดทุนนะครับ การตัดขาดทุนเพราะอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเคยทำ ตัวผมเองก็เคยทำนะครับ มันคือการตัดขาดทุนเมื่อคุณเนี่ยทนไม่ไหวอีกต่อไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไอ้จุดตัดขาดทุนนั้นเนี่ยที่เราตัดสินมันด้วยอารมณ์เนี่ยมันจะไม่มีความสมเหตุสมผลทางคณิตศาสตร์ มันจะไม่มีความสมเหตุสมผลทางเทคนิคเลย แต่ว่าเราตกใจเราหัวร้อนเรามีอารมณ์คัดไปเอง นี่คือสิ่งที่ทุกคนเคยเป็นนะครับ ผมก็เคยเป็นนะครับ และมันเป็นการขาดทุนครั้งใหญ่เสมอ การที่ทำแบบเนี้ย การตัดขาดทุนเพราะอารมณ์เนี่ย มันมักเป็นการขาดทุนครั้งใหญ่เนี่ยเสมอเสมอเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากตลาดเลยนะครับ พอโดนไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าแบบโดนตัดขาดทุนด้วยอารมณ์ไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะเสียเงินทั้งหมด หรือว่าแบบออกจากตลาด หรือว่าแบบเลิกเทรดไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ในการตัดขาดทุนนะครับ ให้มันมีเหตุผลนิดนึงว่าอ่ะเราวางแผนมาแล้วประมาณนี้ครับผม อย่ากลายเป็นนักลงทุนระยะยาวโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยพอไม่คิดถึงความเสี่ยงก่อนนะครับ ซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเกลียดข้อผิดพลาดอยู่แล้วนะครับ ก็จะหาข้ออ้างเสมอเวลาที่ผิดพลาดนะครับ มือสมัครเล่นเนี่ยจะเปลี่ยนตัวเองไปมา เขาจะเป็นเทรดเดอร์เมื่อพวกเขาคิดถูก หมายความว่าถ้าได้กำไรเนี่ยเขาจะเป็นเทรดเดอร์ที่ขายหุ้นออกไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเขาคิดผิดหรือว่าไปผิดทางเนี่ยเขาจะกลายเป็น วี ไอ ก็แบบว่าแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือรู้งี้ถือหน่อยก็ดีเดี๋ยวมันก็กลับตัวได้ เพราะหุ้นพื้นฐานดีก็จะเริ่มมีข้ออ้างนู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้คือในมุมมองของการเก็งกำไรระยะสั้นกลางยาวอะไรก็ตามเนี่ยแผนต้องชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าจะถัวลงจะอะไรแบบนี้เนี่ยคุณต้องเป็นนักลงทุนระยะยาวตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเข้าเพราะการลงทุนระยะยาวแบบนี้จะถัวได้ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยถูกทางเป็นเทรดเดอร์ขายทิ้ง แต่ผิดทางเนี่ยเป็น วี ไอ เฉยเลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเริ่มต้นมาจากมุมมองการลงทุน คือถ้าเกิดว่ามุมมองการลงทุนความเสี่ยงต้องมาก่อนเนี่ยเขาจะไม่สลับไปสลับมาแบบนี้นะครับคำถามต่อมาคือการขาดทุนแค่ไหนที่มันไม่มากเกินไปนะครับ ควรขาดทุนเต็มที่นะครับ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต เพราะอะไร เพราะว่าด้านล่างตามนี้เลยครับผม ถ้าขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเอาคืน ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขาดทุน สิบ ต้องเอาคืน สิบเอ็ด ถ้าขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเอาคืน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าขาดทุนครึ่งหนึ่งต้องทำกำไรให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินต้นถึงจะกลับมาทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ที่ขาดทุนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังใจอ่ะจะตกและการเทรดหรือการลงทุนจะไม่ได้มีความสุขเลย เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้คิดถึงความเสี่ยงก่อน คิดถึงแต่ตอนมันจะได้ รู้ตัวอีกที พอร์ตโดนไป สองสาม แสนอ่ะ พอร์ตล้านหนึ่งโดนไป สองสาม แสนอ่ะ คือเยอะนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย นี่คือผลของการไม่คิดถึงความเสี่ยงก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามควบคุมความเสี่ยงไว้ก่อน แล้วก็อย่าขาดทุนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ข้อต่อมานะครับสำหรับมือใหม่ อันนี้ผมแนะนำเลย ซึ่งตอนที่ผมเริ่มเทรดเนี่ยผมไม่เทรดหุ้นซิ่งหุ้นปั่นเลยนะครับ ก็คืออย่าพยายามขี่ม้าพยศนะครับ ถ้าราคาหุ้นผันผวนเนี่ยจะโดนกิน stop loss ได้ง่ายมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้ง stop loss แบบไว้ไกลเกินไปแบบเนี้ย มันก็จะเกิดความเสียหาย ก็คือ stop loss มันลึกเกินไปนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังชอบหุ้นซิ่งหุ้นปั่น เพราะมันรวดเร็วทันใจ แต่ก็ขาดทุนทันใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดแบบความเสี่ยงต้องมาก่อนเนี่ย ถ้ามองด้วย mindset นี้ล้วนๆนะครับมันจะบอกให้คุณเนี่ยหาหุ้นตัวอื่นแทน เพราะหุ้นทั้งตลาดเนี่ยมันมีมากมาย ที่สำคัญของการเก็งกำไรหรือว่าแบบการซื้อหุ้นแล้วแบบขายทำกำไรเนี่ย คือหุ้นหนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถวิ่งจากจุด A ไปจุด B ได้ แต่คุณอยู่ในการเทรดนั้นได้หรือไม่ เพราะระหว่างทางเนี่ย ถ้าม้าตัวไหนหรือว่าหุ้นตัวไหนที่มันแบบสะบัดแรงๆแบบเนี้ย มันจะทำไส้ทิ้งลง มันจะสะบัดรายย่อยออกให้หมด คำถามคือทุกคนอยู่จนถึงปลายทางไหม ดังนั้นนะครับ เพื่อความชัวร์คุณต้องเลือกม้าหรือว่าหุ้นที่พาคุณไปถึงเส้นชัยหรือว่าจุด A ไปจุด B อ่ะ ให้เลือกม้าที่พาไปถึงเส้นชัยได้ โดยที่แบบว่ามีความมั่นใจนิดนึงว่ามันจะไม่สะบัดคุณออก วิธีการก็คือดูพฤติกรรมย้อนหลังของเขานะครับว่าไอ้กราฟที่ผ่านมาเนี่ยมันเคลื่อนไหวยังไง มันมีการสะบัดออกทิ้งแรงหรือว่าอะไรไหมเพราะว่าหุ้นบางตัวถ้าทุกคนไปดูกราฟอะกราฟเขาจะย่อสวยแล้วก็แบบวิ่งแบบสละสลวยแบบสวยมากๆนะทุกคน กับบางตัวที่แบบว่าจะสะบัดไปมาไปมาแบบนี้นะครับก็เลือกหุ้นหรือว่าเลือกกราฟดูพฤติกรรมย้อนหลังที่มันแบบเคลื่อนไหวนิ่งๆหน่อยแต่ค่อยๆขึ้นแบบนี้จะ safe กว่าสำหรับมือใหม่ อะไรที่คุณควบคุมได้นะครับสิ่งที่คุณควบคุมได้นะครับมีแค่สี่อย่างตามนี้เลยครับผมซื้อหุ้นอะไรก็คือทำการบ้านมาเนี่ยจะซื้อหุ้นอะไร ข้อที่สองครับผมซื้อกี่หุ้น ซื้อกี่หุ้นในที่นี้เนี่ยคือต้องคำนวณมาก่อนว่าไอ้หุ้นที่ซื้อไปเนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่ และเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตตัดขาดทุนมาเนี่ยสมมติว่าตัดขาดทุนในในหุ้นตัวเนี้ยตัดขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นตัวเนี้ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอันนี้คือต้องตอบได้ตั้งแต่ข้อสองแล้วนะครับต้องควบคุมไว้ก่อนนะครับข้อที่สามก็คือซื้อตอนไหนเงื่อนไข trade setup ของเราเนี่ยมาตอนไหนก็ให้ซื้อตอนนั้นนะครับแล้วก็ข้อที่สี่ขายตอนไหนนะครับไม่ใช่ว่าอ่ะซื้อซื้อแล้วถือๆไปก่อนก็ไม่รู้ว่าจะขายตอนไหนนะครับคำตอบเนี่ยเอาชัดๆมาเลยว่าจะขายตรงไหนที่ราคาเท่าไหร่อาจจะขายสองครั้งไหมขึ้นไปถึงตรงนี้ขายทีนึงขึ้นไปถึงตรงนี้ขายอีกทีนึงนะครับหรือว่าในกรณีที่ผิดทางโดยเฉพาะในกรณีที่ผิดทางต้องตอบได้ทันทีว่าเราจะขายตรงไหนนะครับหลังจากซื้อหุ้นไปแล้วคุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยนะครับทำได้เพียงปล่อยให้มันวิ่งไปเท่านั้นดังนั้นนะครับสิ่งที่ต้องเป๊ะคือสี่ข้อนี้ต้องเป๊ะก่อนที่จะซื้อหุ้นนั่นเองครับผมบทเรียนจากการเทรดนะครับที่ที่ผมได้เรียนรู้จากตลาดแล้วก็ไปศึกษาหนังสือต่างๆหรือว่าแบบทฤษฎีต่างๆของต่างประเทศมานะครับก็คือการไม่ขาดทุนครั้งใหญ่นะครับเป็นปัจจัยสำคัญในการได้มาของชัยชนะครั้งใหญ่นะครับการขาดทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าใครบอกว่าไม่เคยขาดทุนเลยเขาโกหกนะครับสิ่งที่คุณควบคุมได้คือจะขาดทุนเท่าไหร่ทวนอีกหนึ่งครั้งว่าการขาดทุนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คุณเลือกได้แค่จะขาดทุนนะเท่าไหร่ครับบทเรียนต่อมานะครับความสำเร็จระยะยาวเนี่ยไม่มีฟลุกนะครับเทรดเดอร์ผู้ชนะเนี่ยจะมีกฎเกณฑ์และแผนการที่ดีในขณะที่ผู้แพ้เนี่ยตรงกันข้ามเลยครับผมไม่มีกฎเกณฑ์ที่ดีและไม่มีแผนการที่ดีหรือถ้ามีเนี่ยก็จะทำตามแผนตัวเองได้ไม่นานสุดท้ายเนี่ยก็จะล้มเลิกไปก่อนเพราะว่ามีมาปรึกษาผมค่อนข้างที่จะหลายเคสพอสมควรเรื่องแบบว่าก็เทรดมาประมาณนึงแล้วอะสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนจิตใจมันไม่ไหวก็กลับไปซื้อหุ้นถือยาวเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็นี่เป็นบทเรียนที่ผมเจอมาทั้งศึกษาเองจากตลาดสอนแล้วก็ไปศึกษาศาสตร์ของต่างประเทศด้วยนะครับข้อสรุปนะครับของคลิปนี้ก็คือการเทรดและการลงทุนทุกประเภทนะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จความเสี่ยงต้องมาก่อนเสมอครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนวคิดที่ว่าความเสี่ยงต้องมาก่อนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับแล้วผลการเทรดของคุณจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ